เช้านี้ตี้ก็จะมาทานวีต้าดีกันนะคะ ทุกคนหลังอาหารนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ เป็นตัวนี้ช่วยในเรื่องอะไรใช่ไหมคะวีต้าดีช่วยในเรื่องบำรุงนะคะบำรุงสายตาโดยตรงเลยนะคะ เพื่อนๆตี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่ว่าดูโทรศัพท์เยอะนะคะ จ้องหน้าจอโทรศัพท์เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นคือเราก็จะแพ้แสงสีฟ้าจากโทรศัพท์นะคะ ตัวตี้เองนะคะ ตัวตี้เองคือมีปัญหาอยู่ที่ว่า 1 เราดูโทรศัพท์เยอะก็คือทำให้สายตาเราอะไรคะอ่อนล้านะคะทำให้สายตาเราอ่อนล้า แล้วก็ตื่นเช้ามาก็ตาก็ไม่สดใสนะคะ แล้วก็จะเป็นตาฝ้าตามัวเนาะตี้คือเจอปัญหานี้อยู่นะคะ แต่พอตี้ได้มาเจอตัวนี้นะคะ ปัญหาเหล่านั้นก็หมดไปนะคะ ตัวนี้คือช่วยตี้ได้ดีมากเลยนะคะ ทุกคนช่วยได้เยอะมากนะคะ เพราะว่าถ้าจะให้ตี้เลิกดูโทรศัพท์ก็เป็นไปไม่ได้นะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็เลยหันมาดูแลตัวเราเองเนาะพอตี้ได้เจอตัวนี้ก็คือ work มากนะคะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องอะไรบ้างใช่ไหมคะหนึ่งเลยนะคะ คนที่เป็นตาต้อลม ต้อกระจก ต้อหิน ต้อเนื้อนะคะ และวุ้นในดวงตาเสื่อมนะคะ ตี้ขอแนะนำนะคะ ตัวนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ สามารถทานตัวนี้ได้ทุกคนนะคะ ตัวนี้คือถ้าใครมีปัญหาเรื่องระบบสายตาเนี่ย ตัวนี้ช่วยคุณได้ค่ะ อยากจะบอกว่าช่วยคุณได้ ตี้ก็ทานไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้ตี้ก็จะมาทาน 1 เม็ดหลังอาหาร แล้วก็อาหารเช้าอาหารเย็นวันละ 1 เม็ดนะคะ เพื่อที่จะอะไรคะ เห็นผลได้ชัดเจนนะคะ ถามว่าวันละเม็ดได้ไหมได้ค่ะ แต่ตี้เลือกทานวันละ 2 เวลานะคะ เพราะว่าตี้อยากได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะคะ แล้วตี้ก็ทานมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ทานดีตี้ก็เลยมาบอกต่อนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาอยู่ก็อย่าปล่อยนะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นดูแลดีกว่ารักษา ถ้าเราไปรักษามันราคาแพงเสมอนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย